สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ทุกท่านครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลเจลีก โยโกฮาม่า เอฟ ซี แพ้ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา ศูนย์ประตูต่อสี่ และกัมบะโอซาก้าชนะ เอฟ ซี โตเกียว สองประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของเจลีก อันดับหนึ่งคาชิมะเอสเลอร์ ยี่สิบเอ็ด นัด สี่สิบเอ็ด แต้ม สองคาชิวะเรโซ ยี่สิบเอ็ด นัด สามสิบแปด แต้ม สามซานเฟรเซ่ฮิโรชิมา ยี่สิบ นัด สามสิบหก แต้ม สี่วิสโซโคเบ ยี่สิบ นัด สามสิบหก แต้ม ห้าเกียวโตเซกา ยี่สิบเอ็ด นัด สามสิบห้า แต้ม ส่วนโซนท้ายตารางนะครับ ก็มีอันดับที่ สิบแปด นิกาตะครับ ยี่สิบ นัด สิบเก้า แต้ม อันดับ สิบเก้า ทางด้านของโยโกฮาม่า เอฟ ซี ครับ ยี่สิบเอ็ด นัด สิบเก้า แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ โยโกฮาม่า เอฟมารินอสครับ ยี่สิบ นัด สิบสี่ แต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก นัดที่สอง ลิเวอร์พูลเสมอมอนเตเรนะครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ยูเวนตุสชนะวีนัสคาซับลังกานะครับ สี่ประตูต่อหนึ่ง และทางด้านเรอัลมาดริดชนะปาซูก้า สามประตูต่อหนึ่ง มาดูตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของกลุ่ม E ลิเวอร์พูลนั้นอยู่อันดับที่สองเออขออภัยครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ สองนัด สี่ แต้ม ส่วนทางด้านของอินเตอร์มิลานครับ อันดับที่สองครับ สองนัด สี่ แต้ม อันดับที่สามมอนเตเรครับ สองนัด สอง แต้ม และอันดับที่สี่อุระเรดไดมอนด์ สองนัดยังไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่ม G นะครับ ทางด้านของ ยูเวนตุสนะครับ อยู่อันดับที่หนึ่งครับ สองนัด หก แต้ม ส่วนทางด้านวีดัส เอส ซี นะครับ อยู่อันดับสามครับ สองนัดไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่ม H นะครับ อันดับหนึ่งเรอัลมาดริด สองนัดมีสี่แต้ม ส่วนทางด้านบาซูก้านั้นอยู่อันดับที่สี่ครับ สองนัดยังไม่มีแต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอล ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์ยุโรป เดนมาร์กแพ้ฝรั่งเศส สองประตูต่อสาม และเยอรมนีเสมออิตาลี สองประตูต่อสอง มาปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลอิตาเลียนของนอร์เวย์ วาเลนกาแพ้โมนนะครับ สองประตูต่อสาม คริสเตียนซุนชนะโรเซนบอก สี่ประตูต่อหนึ่ง ฮาคามแพ้ทอมโซ่ หนึ่งประตูต่อสาม เค เอฟ ยู เอ็ม ชนะสตอมกอตเซต ห้าประตูต่อศูนย์ ซานเดยอสชนะอัลเกซุน สี่ประตูต่อศูนย์ ชาร์ปสบ็อกเสมอบินนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และไวกิ้งชนะเฟรดริกสตัด สามประตูต่อศูนย์ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ